ออนซอนดิน ออนซอนหญ้า ออนซอนน้ำ ออนซอนปลา ออนซอนฟ้อน ออนซอนแอ่น ออนซอนพิณ ออนซอนแคน กลอนผญาค่าซ้ำ ลำเรื่องต่อกลอน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมเด็กชายจักรชัย อ้วนสิมมา ขณะนี้กำลังเฮียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู 2503 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขต 1 มื้อนี้กับผมดีใจหลายหลายที่ได้มาฮ่วมถ่ายทอดสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮา เว้าผญาคำกลอนที่เคยมีมาแต่โบร่ำโบราณ เพิ่นพากันแต่งไว้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา โอกาสนี้กับผมขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเมืองอีสานนี้ ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบอนคือแข้แก่งหาง ป่านางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีล ดินมีน้ำ บ่ห่อนขาดเขินบก ฝูงหมู่สกุณานก บินซวนซมปลายไม้ ไทเมืองไกล เมืองใกล้ ไปมาได้จอดแวะ น้ำใจหลายดีแท้น้อหมู่เฮา ชาวอีสานซั้นแล้ว เว้าแล้วถ้าแม่นได้แวะหากันยามใด ก็แม่นได้เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำ กับลาบก้อยซอยแซ่พู้นเนาะ คนบ้านเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นเลยได้แต่งผญาเตือนใจไว้ให้ได้ฟังกันไว้ว่า คันได้กินลาบซี้น อย่าลืมแจ่วแพวผัก ได้กินพาเงินพาคำ อย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้อยู่ยอดฟ้า ผาสาทประดับมุก อย่าได้ลืมเฮียมทุกข์ ผู้ขี่ควายคอนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้าง กั้งฮ่มสรรพทน อย่าได้ลืมคนทุกข์ ผู้ขี่ควายคอนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้าง กั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนจน ผู้แห่นำตีนช้าง อย่าสุไลลืมถิ่ม พงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเชื้อเหง้า หาย่องผู้อื่นดี เพิ่นว่าไทไกลนี้ เจงเลงน้ำแจ่วข่า บ่ท่อไสจิ่งหลิง ไทไก่น้ำแจ่วขิง เพิ่นว่าสิ่งของนี้บ่ขัดสีปัดเป่า อีกบ่โดนกะสิเศร้า เสียค่าของแพง ให้คอยแยงเอาไว้ของไทเฮาชาวอีสาน ฮีตเก่าของโบราณ อย่าพานข้ามถิ่มเสียซั้นแล้ว จบไปแล้วแม่นดอกกลอนผญาเว้าเตือนสติ มาสิได้ต่อกลอนห้าว อ้อนผู้สาวมาฟังเบิ่ง น้องเอ๋ย อ้ายนี่เปรียบคือจอกอยู่ในน้ำ ฮากยังบ่ถึงดิน ไหลเวินไปเวินมา กะบ่มีเฟือยค้าง ว่าสิไหลมาค้าง ตักพะนางสิได้บ่ ดำคอลอจั่งบักอ้าย ตาซ้ายให้ลำมองแน่เป็นหยังนางเอ๋ย น้องเอ๋ย ให้เจ้าอดสาหย่ำ กินขิงต่างข่าก่อนถอน อดสาเว้านำบ่าวผู้ฮ้าย ซ้ำพ้อบ่าวผู้ดีแน่เป็นหยังนางเอ๋ย น้องเอ๋ย อ้ายสิถามข่าวข้าว ข้าวผัดอยู่ในนา อ้ายสิถามข่าวปลา ปลาผัดอยู่ในน้ำ อ้ายเลยถามข่าวน้อง ว่ามีผัวแล้วหรือไป หรือว่ามีแต่ชู้ ผัวสิซ้อนแม่นบ่มีน้อ นางเอ๋ย สุขสำบายมั่นเสมอมันเครือเก่า เทิงหมู่พี่น้องสุขีมั่นเสมอด้ามดังกัน ผู้เพิ่นมาจาเว้าผญาน้อจั่งแม่นม่วน อยากเชิญชวนพี่น้องมาเว้าฮ่วมกัน อันข้าน้อยนี้บ่มีภูมิดอกนำเพิ่น เว้าได้หน่อยๆ ความเว้าบ่เป็น จั่งได้ลองเว้าเล่นๆ จั่งเห็นน้อตอนนี้ ดีบ่ดีจั่งใดเล่า ให้เจ้าแยงเบิ่งเด้อ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน จบคำป้อนบ่อนผญา คำผญานี้ดีหลายแท้ เว้าม่วนคำจา ให้ซ่อยกันฮักษาไว้ อย่าไล่ถิ่มเด้อ เปล่าดายดอกเด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้กับผมเด็กชายจักรชัย อ้วนสิมมา อยากกล่าวคำว่าขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ขอบคุณครับ